มานาตีนบ้านพี่น้อง พุ่นน่ะดอกอัญชันก็บ่ทันได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวกิน มื้อนี้สิมาต่อยบักต้องพี่น้อง บักต้องพันธุ์ปุยฝ้าย บักต้องใหญ่พี่น้อง พุ่นโลนเต็มอยู่ มันต่อยบ่ได้ซุมนี่ มันอยู่เทิงๆ มันสูง สิมาเก็บอันหน่วยที่มันโลนนี่ ยายจิ๋วก็สิเก็บเอาคือกัน เก็บเอาไปไว้ถ้าปลูกถ้าฝังเนาะ เอาเก็บไว้ให้น้อง เพิ่นมีหม่องปลูกพี่น้อง ปลากะสิตาย ปลาอันบ่อนพี่น้อง ปลาซิว ไฮ่นา หว่านข้าวไว้ ข้าวแม่ลาวมาหว่านไว้พี่น้อง งามงาม หญ้าบ่มีพอเส้นพี่น้อง ใกล้สิได้ดำละ กล้าใกล้สิได้พอเดือนละ เก็บบักต้องไปไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ก่อนพี่น้อง เก็บแล้วแล้วก็สิต่อยเอาจักหน่อยบัดนี้ ไปดอง ไปดองไปเชื่อมก็ว่าไปเนาะพี่น้อง อันนี้เขาโลนโดนแล้วก็เฮ็ดแนวอย่างเดียวพี่น้อง เสียดาย เก็บออกซะก่อน ยายจิ๋วจั่งค่อยสิต่อย ใส่ไม้ต่อยเนาะพี่น้อง อันนี้มันตกลงมาใหม่ๆ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย แต่ว่าแตก มันอยู่ทางยอดมัน แต่ว่าก็สิได้อยู่ครึ่งลูกแล้ว เฮาสิเอาไปกวนนี่ได้พี่น้อง เก็บไปเฮ็ดแนวหมดซะ เต็มอยู่ ถ้าเฮาบ่เก็บออกมันก็สิปนกันกับอันหน่วยที่เฮาสิต่อย หน่วยดีๆ นะ ต่อยอันเอาอันตะกร้อต่อย แต่ว่าห่าลางเทื่อมันก็ออกข้างนอกเนาะ มันหล่นออกข้างนอก นี่เอาไปปลูกเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์พี่น้อง มีที่มีทางปลูกไว้หม่องป่ารกๆ ดีกว่าให้หญ้าขึ้นรกๆ หล่นโดนแล้วเอาไปเฮ็ดพันธุ์อย่างเดียว เกิดง่ายอยู่บักต้อง พู้นน่ะ หน่วยหล่นพี่น้องตั้งหลาย บักต้องต้นนี้ 10 ปีแล้วเด้พี่น้อง เอามาปลูกพร้อมบักม่วงอะล่ะ ป่าบักม่วงเห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าการตลาดการขายนี่ขายยากกว่าบักม่วงพี่น้อง บักต้องบ้านเฮาอย่างหลายเพิ่นก็กินแค่ตำใส่อีปูแล้วก็เฮ็ดน้ำพริกน้ำปลาแค่นั้นเนาะ เพิ่นสิไปเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นบ่ค่อยกินเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องหาวิธีที่ถนอมไว้ ไว้ให้กินโดนๆ พูดถึงคนเฮามันต้องกินของแสลงเนาะพี่น้อง ถ้าฤดูเขานี่ก็สิกินได้บ่หลาย เพราะว่าของมันหลาย บ่อยากอะนะพี่น้อง แต่ถ้าเขาหมดฤดูไปแล้วนี่ โอ้ย อยากหลายอีหยังก็ได้ บักม่วงคือกัน บักต้องคือกัน แต่ว่าบักต้องนอกฤดูนี่บ่มีพี่น้อง บ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดบักต้องนอกฤดูเนาะ มีแต่บักม่วง อ่ะ เก็บต่อ เก็บต่อพี่น้อง ยายจิ๋วสิได้ต่อย ต่อยนี่ก็สิได้เอาแต่ง่าต่ำๆนี่ล่ะ ส่วนหนึ่งยายจิ๋วก็ต่อยไปแน่แล้ว ซุ่มสูงๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ปล่อยมันหล่นซื่อๆ มันเอาบ่ถึงแหม ห้องหน่วยนี่โลนใหม่ๆเห็นบ่พี่น้อง นี่ยังดีอยู่นี่เขาบ่ได้เป็นหยังนี่บ่มีแมงมีหยัง เขาโลนลงมาจากยอดสูงๆ ต้อยไปต้อยมาเห็นอัน สวนข่อยมันมีกระรอกสีทองอยู่ตัวหนึ่ง มันกินเม็ดบักตองพี่น้องมันเที่ยวกินบักม่วงแน่บักตองแน่ นี่เอาต้อยแล้วแล้วบัด เก็บเก็บเก็บพี่น้อง ส่วนอันนั้น เอาไว้ทำแนว เก็บใส่ถุงยาม ไปดองไว้พี่น้อง ไว้ใส่ไว้กิน เอาเดี๋ยวซ้ำนี่ละจ้ะแค่นี้ก็พอเนาะเฮา ส่วนยอดสูงๆเดี๋ยวจะเอาบันไดมาขึ้นพี่น้องเอาบันไดมา ต่อ แนวต่อยดีกว่า เดี๋ยวยางชม ให้หน้าจักหน่อยก่อน บักพร้าวกำลังเป็นจันพี่น้อง จักสิเอาปื้ยยังใส่ยังค่อยสิจับหน่วย จับผล ออกมาแล้วก็หน่วยโลนไหม ไปถามคนขายก่อนเนาะนี่ คุณ ถึงเวลา สิได้ผลผลิตแล้วเด้ปลูกไว้4-5 ปีแล้วพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ก็เป็น ส่วนต้นกลางมันบ่สมบูรณ์พี่น้องปลูกพร้อมกัน อุ้ยอ่อนซ่อนกาพี่น้องดู กาเท่าแม่ข่อยไหมกาข้าวเจ้า งามหลาย ต้นดาวเรืองก็เอามาปลูกไว้พี่น้อง อยู่บ้านไม่มีหม่องปลูกลงมาหน้าเมดหน้าตีนบ้าน สวนน้อยๆอยู่บ้าน นี่ อุ้ย ไปที่คอเราจะ80 มัดอยู่พี่น้องดำ3 ตะกร้าเนาะ ข่อยไปบ้านไว้ก็ตายเมื่อนั้นแหละพี่น้อง ฝนทิ้งช่วง แดดคักแดดเนี่ยอันนี้บักบวบ บวบพี่น้องบักบวบเฮ็ดข้างไว้มันแล้ว แต่ว่าต้นมันบ่ทันได้มันบ่ค่อยถือฝนเนาะมันเลยบ่ค่อยใหญ่ไหม บักเฟืองจ้ะ บักนมก็มีทั้งนั้น หน่อไม้ หน่อไม้กะ อื่นมือหื้อพุ่นละที่ตานี่กะ ท่านได้ปล่อยปลาอยู่พี่น้อง นี่ละพี่น้อง หกบ่พี่น้อง มันมีเวลามาเมียนอยู่พี่น้อง จะเอามือนี้ก็มีแค่นี้เด้อ พามาเอาหมักต้องนะคะ ตองพันตองไง อยู่บ้านก็มีบักตองหน่อย เป็นอายุ20 ปีแล้วพี่น้องดกคือกันโลนลงมาปุ๊บงัวกิน ดีคือกันจ้ะ มีงัวกินเนาะบ่เสีย บ่เสียถิ่มซื่อๆเอามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ ติดตามรับชมวันนี้ก็เมื่อบ้านเนาะพี่น้องมัน เดินทางกลับบ้านเลยค่ะ เมื่อบ้านเมื่อบ้าน อากาศดีดีได้มาทงมาหน้าพี่น้อง